สวัสดีท่านคุณผู้ชมทั้งหลายนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กันใน อี พี ที่สาม เออ นี่มันอะไร
อืม
นี่เรามาเล่นแบบ Hero Battleground เล่นสักแป๊บหนึ่ง
อืม
แล้วเราก็จะนี้
อืม เออ
แล้วเราก็จะเข้าไปเล่น map Blox Fruits ไม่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 
เออแน่นอน แต่ตอนนี้บอกมาแล้วว่ากูนั่งด้วย
ลืมเข้าเซิร์ฟเวอร์ส่วนตัว ผมลืมเข้าเซิร์ฟเวอร์ ไม่ใช่ ไม่ใช่เข้ากลุ่ม เซิร์ฟเวอร์
อืมยอมยืนมือเลย สุดยอดเลยอะ แต่สิ่งที่สิ่งที่เจี๊ยบมาคุยเนี่ย มันไม่ใช่เรื่อง
ไป
charity ที่กูจะคิดเลยนะ
เข้าเซิร์ฟเวอร์ส่วนตัวของเราแล้ว The Strong Battleground บ้าบ้าบ้า
มันเป็น Open Awareness
ตอนนี้เราก็ได้กำลังจะเข้ามานะครับ นี่เราเป็นตัวกระบอกไม่รู้อยากเป็นทำไม
อืม อืม อืมถูก
ฮะ
ใช่ เด็กทำเด็ก ขอให้มันไปคิดในทางที่บวกในหาบวกคิดในทางที่ดี อืม อืม
นี่เราต้องต่อยนะครับ
ใช่ ใช่พี่แล้วแล้วสิ่งที่เจี๊ยบแสดงออก เจี๊ยบทำตัวเองทั้งนั้นน่ะแล้ว
ไม่ หมดจริงจัง
ด่าส่อเสียดไอ้ปุ๊นู่นนี่นั่นทุกอย่างเลย
นี่คอมโบแรก อันนี้ก็คือคอมโบแรกนะครับของทุกตัวเลย ทุกตัวจะมีคอมโบแบบนี้ หมัดชิงชิง
อืม
อัปเปอร์คัต อ่าจะหมัดปกติ
อืม การแสดงออกของคนเรา เออก็ เอ้าถ้าเขาพูดแบบนี้แสดงว่าไอ้สาเป็นลูกน้องมันเลย อืม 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 ใช่ เขาประชุมเนี่ยเขาประชุมเรื่องอะไร อืม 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 แต่พี่เอ๋คุยกับมันใจเย็นมากเลยนะ ชื่นชม แล้วพูดให้มันคิดแต่เราสอนมันกลับด้วยอืม อืม แล้วพี่เอ๋ฟังมันทีละคนเหรอหรือว่าเจ๊เป็นคนนัดเองหรือว่าพี่เป็นคนนัด อ๋อ อ๋อ แต่มันได้พูดเวลาเรื่องนี้ เขาบอกว่าจากไปแล้วย้ายแผนกไหมพี่เอ๋อันนี้อันนี้เรา อ๋อหมายถึงว่าเจี๊ยบไม่อยากย้ายหรือว่า พี่โอไม่ไม่ย้าย นี่หมอมองว่า marketing อาจจะมาถ้าย้ายมาจากที่สนิทกันอาจจะทะเลาะกัน เหมือนไก่เห็นตีนงู อ๋อ เฮ้ยแยบยลที่สุดเลย
โอเค
ทีมงาน ใช่ เผลอๆนะอันนี้แค่เดานะพี่เอ๋ มันอาจจะมีคนแบบ ในเรื่องของการช่วยเหลือแบบช่วยทำนู่นช่วยนี้ป่ะเพราะว่าปกติ อืมอันนี้อันนี้เราไม่รู้ แล้วก็ถึง หนูก็เคยถามว่า Marwin
คอมโบ คอมโบฉันมา
เออ
คอมโบทั้งขยะ
อีกประเด็นหนึ่งอีกประเด็นหนึ่งเขาก็ไม่ได้หมายว่าเขาจะทิ้งหนูนะ แต่ประเด็นหนูว่าพี่กล้าแบบกล้าเป็นกล้าตอบรับ หนูคิดว่าทางนี้ด้วย อืมหมายถึงคุณโสนะ ไอ้เจี๊ยบหนูเชื่อไอ้เจี๊ยบมันมันกล้าที่จะเสี่ยงมันไม่เหมือนคนอื่น
อือหือ
เออหนูก็หนูก็คิดว่าเขาน่าจะกังวลตรงนั้นด้วยก็เลยแบบอยู่ตรงนั้นก็คือไม่เป็น เออ พี่อิจฉาเขาใช่ไหมที่ทำแบบมันไม่ได้อะ วันวันจันทร์ถ้าพี่เข้าไปนะ พี่มัดไปเลยนะพี่พี่พยายาม อ้าว เฮ้ยแต่มันมีความมันก็น่ารักของมันเนาะ มันเนียมนะน้องพีมมันจะไปถามได้เลย ทั้งหมดนี่นะ
แกทำอะไร ฮะ
น่าจะ made to order วะสั่งแล้ว
แกทำอะไร ฮะเมื่อกี้
แบบ
ไม่ตอบนักใช่ไหม
อืม
แกไม่ตอบ เอ้ยตายไป
มาสิแต่ว่า อ่ามีอยู่แล้วแต่คำว่านาสิมันแยกออกไปแล้วไง อืม อืมใช่ อืม ก็ก็เหมียวมองแบบนี้นะ ก็ก็ก็ถ้าแอดมินขอแอดมินก็ ก็คิดว่าจะให้อะไรเนี่ยของนี้แต่ถ้ามันตามที่ แต่ทีมมันรั้นที่จะทำมาสิบไปอย่างเงี้ยคือยาวไว้ก็ก็เรื่องของมันก็เอาของเมาเอง ก็ก็ตามนั้นแต่ถามว่าเฮดเขาตอนนั้นที่ขอได้เพราะมันมันยังลงกันอยู่พี่มันยังต่อกันอยู่แต่ตอนเนี้ยเขาไม่จำเป็นต้องทำมาสิ ถามว่าเฮดเขาจะต้องเอาตาม max ที่ตอนนั้นที่ขออยู่ไหมแต่ว่ามันไม่จำเป็น
ไป แล้วออกไปเล่นแมป Blox Fruits กันเถอะครับ
เพราะว่า marketing จะมานั่งทำ market ไม่ได้
เมื่อกี้เสียงผมไปนานเพราะผมเพลินจัง
มันเหมือนลบ ลบโอกาสแต่ถ้าแอดมินอะ
เพราะมันดี
พี่ถ้ามาเอาแอดมินก็ต้องให้ให้ดูว่าปริมาณงานอยู่ที่ไอ้ทีมทำอยู่
ผลแมกมา อ้าว
มันก็ต้อง commit ผลงานให้ด้วยนะทำไปด้วยเราก็ควรจะต้องขอ verify ตรงนั้น
ผลบุ๊กอัปเดตนะครับโหดกว่าผลแมกมานะครับ
ไม่ใช่ขออะไรแม่งกูให้ให้ให้
ผลบุ๊กสามารถเทรดได้ผลได้ แล้วก็ผลอะไรอีกนะ
ใช่ก็ไม่ต้อง
แล้วก็ผลยังยืดแล้วก็ที่เหลือผมก็ลืมแล้ว
ก็ไม่ต้องไปขัดมันหรอกปล่อยเลย เออ
ผลผ้าด้วย
เออ ก็ปล่อยมันอย่าไปยุ่งกับมันเนี่ยมันมันล้อมไว้หมดแล้ว
นี่ครับผลแมกมาครบทุกสกิน กล่องสีแดงมันไม่ได้เป็นผลแบบโลโลแต่มันก็ต้อง มอนสเตอร์ที่จะต้องให้ค่า
อืม
มะเขือเทศ
เหมือนว่ามันมัน มัน เหมือนว่ามันเหมือนมันไม่ได้ เหมือนว่ามันไม่สวย เหมือนไปยืมนิ้ว ไปติดต่อไม่อะไรไม่อะไรคุณคิดว่าส่งเด็กนะไม่อย่างนั้น อืม ไม่เหรอ ไม่อะไรก็ไม่อะไรไม่อะไร อืม
ปาปาดูปาปา ดอน
ไปทำยังไง เขาจะทำ
โอเค ตอนนี้เรากำลังจะมุ่งหน้าไปสู่ข้างหลัง
ดูคิดว่ามันก็มันก็จะแบบนี้ เออเพราะว่า มันก็จะมาเปิดทีม มันก็ทำงาน อืม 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 แล้วทีนี้เราไม่ไม่รู้ไง อืม ในชีวิตเรา ไม่รู้
คิดว่าเราจะไปเกาะจังเกิลหรือเราฟาร์มอยู่ที่นี่ก่อนดีครับ
คนนั้นที่คนเอเชียไม่
นี่ใครอะครับ
คนที่คนที่ทำอาหารเหรอ โอ้โห เดือนที่ที่ที่
อืม นี่ไง ผมเดินทางมาถึงเกาะแองเจิลเป็นอันที่เรียบร้อย แล้วผมจะมาทำอะไรดี
เขาโทรไปคุยกับแฟนโทรไปมาคุยมา อืม อืมเขาก็ ก็คือ ก็ดู ก็สนุก ที่ ที่ที่ ที่ มันเป็นของที่มีที่ คือที่ เป็นเว็บที่ เว็บปลอมที่มันเหมือนกันเป๊ะหน้าตาเหมือนกันเลยนะ ที่ ที่ไปซื้อไอ้หมู ที่ของ ของที่เราเนี่ย เดี๋ยวถ้าเราก็พอดูก่อนว่าเป็นยังไงถ้าเป็นก็ขอลองดูเดี๋ยวเราพอรีเจคเลยถ้าถ้ามัน ก็โทรไปบอกแล้วไงบอกเขาว่าจ่ายไปแล้วไงเขาก็เลยโทรเข้ามาแล้วไงโทรหาคนหาคนที่เขาโทรมา แล้วก็โทรหาที่แบบไม่มีใครเดินไปเดินเรียกแล้วก็ อ่า คือ เป็นเงินของเราที่เก็บอยู่แล้วเขาคงมีหน้าที่ของเราเรา แทนที่จะได้เขาก็ทำงาน แต่เขายังไม่ให้เราเขาไม่รู้เราก็เลยโทรไปโทรไปซึ่ง เพื่อนไปแล้ว อืม